สำหรับใครที่ชื่นชอบกินของมันของทอด เช่นข้าวมันไก่ข้าวขาหมู แนะนำเพื่อนๆนะคะ หลังทานข้าวเสร็จ หรือทานของมันเสร็จ ถ้าที่บ้านมีมะนาว บีบมะนาวสัก สองสาม ลูกนะคะ กินเพื่ออะไร กินเพื่อล้างไขมัน แก้เลี่ยน แอดกินประจำเลยนะคะ กินประจำหลังกินข้าว มันช่วยได้จริงๆค่ะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆ ใครมีน้ำอุ่นก็ใส่น้ำอุ่น ถ้าไม่มีน้ำอุ่นก็ใส่น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งแก้วนะเพื่อนๆ ต้องดูแลสุขภาพค่ะ สิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วมันเอาออกไม่ได้ เราก็หาวิธีป้องกัน ถึงมันจะได้ผลน้อย มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ดูแลสุขภาพนะคะ ฝากเคล็ดลับดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เรากินเป็นประจำนะคะ ช่วยแก้เลี่ยน ช่วยขจัดไขมันที่เรากินเข้าไป ไม่มากก็น้อยก็ยังดีค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ